สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักและเข้าใจวัยรุ่น
กับจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น
แน่นอนว่าวันนี้เราอยู่กับคุณหมอผู้ใจดี
แล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
ท่านหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ หมอจุ๊บจิ๊บนะคะ แพทย์หญิงภัทราพรกินอนค่ะ จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นและจิตแพทย์การเสพติดค่ะ
คุณหมอคะลักษณะของวัยรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างคะ แล้วเพราะอะไรวัยรุ่นถึงมีลักษณะเช่นนี้คะ
ก็สำหรับวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นก็เป็นช่วงวัยนะคะของการเปลี่ยนแปลงจากเด็กนะคะก้าวเข้าไปสู่วัยของการเป็นผู้ใหญ่ค่ะ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในช่วงวัยรุ่นนะคะ ก็เริ่มมาตั้งแต่การที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของลักษณะทางเพศนะคะ เข้าสู่ระยะของ puberty นะคะ แล้วก็สิ้นสุดลงนะคะ เมื่อวัยรุ่นสามารถที่จะเติบโตดูแลตัวเองได้นะคะ เป็นอิสระจากครอบครัว ซึ่งตรงนี้เนี่ยระยะเวลาก็อาจจะแตกต่างกันไปตามสภาพสังคมวัฒนธรรมนะคะของแต่ละที่ค่ะสำหรับ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ก็ได้มีการกำหนดช่วงอายุของวัยรุ่นนะคะ ว่าอยู่ประมาณช่วง สิบถึงสิบเก้า ปีนะคะ แล้วก็ความหมายหรือนิยามเนี่ยก็อาจจะคล้ายคลึงอย่างที่กล่าวไปนะคะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของเอ่อพัฒนาการทางเพศ รวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงของพัฒนาการหลายด้านนะคะ สังคมจิตใจอารมณ์นะคะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปสู่การลดการพึ่งพาตัวพึ่งพาครอบครัวนะคะ นำมาสู่การพึ่งพาตัวเองที่มากขึ้นนะคะ สามารถดูแลตัวเองแล้วก็เป็นอิสระจากครอบครัวได้ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบ่งไปโดยละเอียดนะคะ พัฒนาการในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเราก็อาจจะแบ่งเป็นระยะของตอนต้น ตอนกลาง ตอนปลายนะคะ ซึ่งลงรายละเอียดแล้วเนี่ยในแต่ละช่วงอายุนะคะ ก็อาจจะมีความต่างมากน้อยที่แตกต่างกัน วัยรุ่นช่วงต้นนะคะ อายุประมาณ สิบถึงสิบสาม ปี ช่วงนี้ก็อาจจะอิงในฝั่งของความเป็นเด็กมากกว่าหน่อย ช่วงกลางนะคะ ก็มีความก้ำกึ่งระหว่างความเป็นเด็กและผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ในช่วงปลายนะคะ ช่วงระหว่างวัยนะคะ ที่ก้าวเข้าสู่อายุประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ปี ตรงนี้ก็คือใกล้ๆจะพัฒนาสู่ความเป็นผู้ใหญ่อย่างสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ
คุณหมอคะแล้วที่เขาบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยว้าวุ่นเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
นะคะ จริงๆแล้ววัยรุ่นเนี่ยก็เป็นเหมือนที่กล่าวไปว่าเป็นช่วงวัยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายๆอย่างก้าวจากความเป็นเด็กสู่ความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็ทำให้ต้องมีการปรับตัวในหลายๆด้านพร้อมๆกันนะคะ เลยทำให้ส่วนเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้มากในช่วงวัยนี้นะคะ การปรับตัวได้สำเร็จของเขาเนี่ยก็จะนำพาไปสู่การพัฒนานะคะ เป็นผู้ใหญ่นะคะที่มีคุณภาพมีบุคลิกภาพที่มั่นคงนะคะ ดังนั้นวัยรุ่นเนี่ยก็ต้องการความรักความเข้าใจการสนับสนุนจากผู้ปกครองคนรอบข้างนะคะ เพื่อช่วยทำให้เขาเนี่ยผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้ ดังนั้นการที่ผู้ใหญ่เราเองหรือคนรอบข้างนะคะ รวมถึงตัววัยรุ่นเองเนี่ยได้รู้จักและเข้าใจพัฒนาการในด้านต่างๆที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยสนับสนุนให้วัยรุ่นเกิดความสมบูรณ์ทั้งสุขภาพกายและใจนะคะ แล้วก็ลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นทางด้านจิตใจอารมณ์สังคม แล้วก็พฤติกรรมเสี่ยงต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดนะคะ ปัญหาพฤติกรรมทางเพศหรือความเสี่ยงด้านอื่นๆเป็นต้นค่ะ